สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับท่านเข้าสู่ การแข่งขันฟุตบอล รอบชิงชนะเลิศนะครับ ก๊อกเนื้อคัพครั้งที่หนึ่งนะครับ ระหว่างสวินดอน พบกับ เบรเมนนะฮะแวร์เดอร์เบรเมน ซึ่ง การเจอกัน ของคู่นี้ผมคิดว่า เจอกันถูกคู่เหลือเกินนะครับเพราะว่า ทั้งสองทีมนี่ เป็นทีมที่ มีเป็น มหาอำนาจทางการเงินนะครับ หรือเรียกภาษา ทางเมืองว่า มหาอำนาจมหาอำนาจของความอ่วงนะฮะ ทั้งสองทีมนี่ มีความอ่วงนักเตะเหลือเกินนะฮะ ดูขนาดจัดทีมนะฮะ นานเหลือเกินนะฮะกว่าจะเตะกันได้นี่ผมก็รอนานมากนะครับ ทางเบรเมนนี่พร้อมก่อนนะฮะแต่สวินดอนนี่นักเตะค่อนข้างจะเยอะนะครับ คาดว่าคงจะอ่วงนานนะฮะอ่วงไว้หลายตัวนะฮะ คงจะ ไซส์ที่ฟิตๆนะฮะลง กะจัดเต็มนะฮะ โอเคครับผม ทางสวินดอนนี่ เปลี่ยนตัวก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับ ขอตัดขั้นให้เข้าสู่สนาม อ่า โอเคครับผม เอาละฮะ เข้าสู่พิธีการนะฮะต้อนรับท่านเข้าสู่ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขณะนี้นักเตะก็เดินลงสนามเรียบร้อยแล้วนะฮะ สิบเอ็ด คนแรกของสวินดอนทาวน์ได้แก่ผู้รักษาประตูโรเบโตนะฮะ และใครไม่รู้จำไม่ได้เห็นแวบๆมันซูคิสนะฮะไมเคิลริชาร์ดวิสเซล ยานฟานเกนส่วนเวเดอร์เบเมนนะฮะ นำทีมโดยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะฮะ แล้วก็อะไรไม่รู้อีกหลายตัวนะฮะ เอาละฮะกรรมการ ส่งสัญญาณพร้อมแล้วนะฮะ เริ่มเกมฮะสวินดอนเป็นคนเขี่ยก่อนนะฮะ ใครฮะรากิติชฮะจ่ายให้แฟร์ทองเกน อือหือเคซุสนาบาตัดบอลได้จ่ายให้ซามูเอลเอโต้โดนตัดลูกนี้ฟาวฮะ เลวานดอฟสกี้จ่ายเร็วแต่เอโต้ก็โอ้โหทำอะไรไม่ได้ สวินดอนหวดยาวอย่างเดียวฮะ เดโก้ได้บอลลากไปก็โดนสวินดอนตัดได้มันซูคิดมันซูคิดพยายามจะเลี้ยงเดียว อือหือ มันซูคิดเอ เบเมนได้ฟาวฮะ เดโก้ ยิงเลยฮะลูกนี้โอ้โห เราไม่คิดว่าเขาจะยิงนะฮะ เบรเมนยังบุกต่อฮะ สวินดอนตัดบอลได้ เอาหลุดแทงหลุดไปแล้วโอ้โห ใครฮะปาลาชิก อีวานลาคิจิลูกนี้ยิงแน่นอนฮะ แหมข้ามคาน เปิดแล้วเลยนะฮะยิง แฟร์ดงเกนโมง ยังได้อยู่สวินดอน เอามันสุคิดโอ้โหโจฮาร์ด ออกมารับได้ทันนะฮะจังหวะนี้ สิบเจ็ดนาทีผ่านไปแล้วฮะยังทำประตูอะไรกันไม่ได้เลย เนื่องจากทั้งคู่นี่เป็นสองทีมมหาอำนาจของความอ่วงนะฮะ อ่วงนักเตะไว้เยอะเหลือเกินเดี๋ยวเราจะได้เห็นทางด้านสวินดอนเปลี่ยนตัวนะฮะ ว่าเขาอ่วงไว้ยังไงนะฮะแล้วเขามาดูนะฮะ ซามูเอล เอโต้ เดจะแทงให้เดโก้โอ้โหก็ไม่ได้ฮะ หวดยาวเข้ามาอีกเอโต้มง เดโก้ได้บอล จ่ายไปทางเคซุสนาบัสโยนมาทางด้านของซามูเอล เอโต้ข้ามหัวไปโอ้โหสวินดอนตัดบอลได้ สวินดอนจะทำการสวนกลับ พาลชิก จ่ายให้มันซูคิดหลุดเดียวฮะแต่ว่าลำหน้าโอ้โหยิงก็ไม่เข้าฮะโอ้ เปิดนะฮะ บอกได้คำเดียวว่าเปิดเหลือเกิน ดาวิดลุยส์ หวดยาวขึ้นไป ซามูเอล เอโต้ก็ไม่ได้ฮะ มันซูคิส มันซูคิดเลี้ยงเดียวโอ้ไม่ได้ฮะฟาว เคซุสนาบาส ไม่เปิดไม่เล่นเร็วฮะ วัดขึ้นมา เอโต้ก็ยังไม่ได้บอลเอโต้ฮะวิ่งอาศัยความขยันจ่ายไปที่เคซุสนาบัสเคซุสนาบัสเลี้ยงแอแต่ก็ไม่ผ่านไมเคิลริชาร์ด พาเลซิก พาเลซิกจะเลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน ตัดได้มาที่เลวานดอฟสกี้ แอก็ไม่ผ่านอีก เกมส่วนมากอยู่กันตรงกลางนะฮะ สู้กันที่แดนกลางนะฮะตอนนี้สวินดอนบุกไปทางด้านขวาโยนข้ามฟ้ามาซัดลูกนี้เข้ามือโจฮาร์ดนะฮะ โจฮาร์ดเล็งก่อนว่าจะเปิดให้ใครดีเล็งไปที่เอโต้ เอโต้ โดนแฟนทงเกนสกัดไว้ได้ ดีเอโก้ ดีเอโก้จ่ายไปทางหน้าเอโต้เอโต้แทงให้เคซุสนาบัสหลุดไปแล้วฮะทางฝั่งขวาเคซุสนาบัสลากไปโอ้โห แต่ก็ติดมาลังกา เอาละฮะ ทางด้านของทอมสมายหรือว่าทอมแมงสาบนะฮะจะทำการเปลี่ยนตัวแล้วนะฮะตอนนี้ เราคิดว่า เขาจะเปลี่ยนทีละสามตัวหรือเปล่าฮะหลังจากที่เขามีประวัติว่า เปลี่ยนทีเดียวทีทีละสามเลยนะฮะเพราะว่านักเตะเขาเยอะเหลือเกินเขาอ่วงไว้เยอะนะฮะ อ่วงแล้วก็ไม่ยอมปล่อยด้วยนะฮะหลายทีมก็บ่นมา เขาคือทีมมหาอำนาจทูนะฮะ เอาละฮะส่งใครมาฮะ ดาวรุ่งที่เพิ่งจะซื้อมาใหม่สดๆร้อนๆเช้านี้ฮะ ผมจำชื่อไม่ได้ครับว่าชื่ออะไรไม่สนใจครับ เดินหน้าบุกต่อครับเบเมน เคซุสนาบัสเตะลูกนี้ก็ติดอีก อย่างได้ทุ่มฮะ ดานี่อาเวสทุ่มให้เดโก้ดานี่อาเวสอ้าวเลี้ยงออกครับเกิดอาการแหนะฮะแหเบาๆ เอาละฮะเอโต้ ก็ยังไม่ได้หมดครึ่งแรกฮะยังทำอะไรกันไม่ได้ฮะศูนย์ประตูต่อศูนย์ฮะ แม่ สองทีมมหาอำนาจความอ่วงนะฮะ ยังทำอะไรกันไม่ได้ฮะ สมแล้วฮะที่เป็นคู่ชิงชนะเลิศ เพราะว่าอ่วงกันทั้งคู่นะฮะ นักเตะเด็ดๆนี่อ่วงไว้ก่อนนะฮะ ส่วนทีมยากจนอย่างคริสตัลพาเลซนี่ก็ เป็นทีมนอกสายตานะฮะฤดูกาลหน้านี่ประกาศไว้แล้วนะครับว่าจะ เข้ามาเล่นให้ได้ เอาละฮะมาดูครึ่งหลังฮะเอโต้โชว์ skill เดาะแต่โดนเตะเลยฮะอือหือโชว์เพื่ออะไรฮะ หวดยาวขึ้นมา สกัดได้อีกสวินดอน ไปทองเก้นจ่ายไปทางด้าน อ่าก็ยังติดอีกฮะเอาละฮะ ได้บอลแล้วฮะ มันซูคิดนะมันซูคิดลากไปแล้วจะทำยังไงต่อมันซูคิด เอแปรจ่ายโจฮาร์ดเลยฮะโอ้โหสกัดออกมาได้แล้วฮะเคซุสนาบัสอ้าวก็ยังไม่พ้นอันตราย อ่าก็ยังตัดได้ฮะลุยกัสตูโอ เอาละฮะลากไปอีกแล้วฮะ วันมาตาแทงให้ระเบิดเลวันดอฟสกี้ฮะ เอโต้โอ้โหถูกทางด้านของเฟรดงเกนสกัดไม่ได้โยนมายังติดวิเซล วิเซลจ่ายโอ้โหลุยกัสตาโวจัดได้ เปลี่ยนฟากมาทางด้านเคซุสนาบาสนะเคซุสนาบาสจ่ายไปทางทางด้านเอโต้เอโต้ล็อกหนึ่งทีโอ้ยเอโต้โดนเตะแล้วงงฮะหาบอลไม่เจอฮะ ไปทางด้านสวีดอนสวนเลยฮะตอนนี้อ่าดาวิสลุยตัดไม่ได้ เคซุสนาบาสอีกรอบฮะแหม จรวดทางเรียบมาเคซุสนาบาสเอาละฮะจะทำยังไงต่อเคซุสนาบาสโยนเข้าไป เลวานดอฟสกี้โมงฮะแต่ไม่เต็มหัวฮะแม่ บ่นเหมือนกันนะฮะว่าอยากย้ายทีมอยู่นะฮะเลวานดอฟสกี้ทางคริสตัลพาเลซก็จับตาดูสถานการณ์อยู่นะฮะ พยายามติดต่อขอซื้อเรื่อยๆนะฮะแต่ว่า ทางด้านของเบเมนนี่ไม่ยอมปล่อยนะฮะ มาดูกันต่อฮะโอ้โหจะหลุดไหมลูกนี้หลุดไหมเอาละฮะเออ โจฮาร์ดฮะออกมารับไม่ได้ สาดยาวเลยฮะผืนละยี่สิบบาทสาดมาเลย ยังเข้าทางของสวินดอนสวินดอน มันซูคิด จำได้อยู่คนเดียวฮะมันซูคิดโอ้โห จ่ายมามันซูคิดอีกแล้วมันซูคิด ใครก็เปิดเข้าไป โมงทิ้งออกมาได้ หวดเข้าไป ดีโก้ได้แทงให้เอโต้เอโต้ได้บอลอีกแล้วครั้งเอโต้ชิปไปทางด้านเลวานดอฟสกี้ แต่ไมกาลิช็อต เอาละฮะ จะเปลี่ยนตัวอีกแล้วฮะทางด้านของสวินดอนนะฮะ นักเตะเขาเยอะฮะผมบอกแล้วเขาอย่าทำการอ่วงนักเตะไว้นะฮะสองทีมนี้แข่งกันอ่วงนะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะได้ดูนะฮะว่าเขาจะเปลี่ยนใครลงมา มาชมเกมกันต่อฮะ เลวานดอฟสกี้ตัดบอลได้จังหวะนี้ เลวานดอฟสกี้ทำในโอ้ยโดนเตะจังหวะนี้แม่ ไมกาลิชานะไปเตะโรโรเบโตนี่ต้องสั่งเพื่อนเลยฮะเฮ้ยว่าคิงนี่ ประกบไปดีนะบ้าคิงบัดดีนี่นะห้ามปล่อยนะบ้า เอาละฮะ ส่งใครมาฮะมันซูคิดออกชาวีออกโรนัลโดออกโอ้โรนัลโดเข้า โอ้ผมก็งงเลยฮะว่ามันเอาใครเข้าบ้างเนี่ยอ๋อสรุปเอาโรนัลโดกับตาโอเล่เข้านะฮะ เอาชาวี่กับมันซูคิดออกนะฮะอ๋อ ตาโอเล่นี่ก็ได้มาจาก ทำเอาทางด้านดิมาเรียนะฮะไปแลกกับ ตาโอเล่ที่อยู่ทางด้านของทีมโหดปีศาจเลยเอ้าโซซิดัดนะฮะ ทางด้านของเบเมนนี่ก็ชนะทางด้านโซซิดัดมานะฮะโอ้ยิงจนนี่ปัดชนเสาโมกอีกทีโอ้โหเซฟไม่ได้ฮะโรเบโต โรเบโตสาดยาวฮะจะสวนกลับเร็ว จะส่งให้โรนัลโดแต่กระดูกตัดได้เอาละฮะโอ้โหเอโต้โดนแซงไปอีก สวินดอนสวนอีกทีมาคิซิโอจ่ายไปทางด้านตอตาโอเล่ ตัดไว้ได้อีก แทงให้จะแทงให้อีกแทงให้ตาโอเล่อีกครั้งตาโอเล่ฮะอาศัยความใหญ่ใหญ่เหลือเกินตาโอเล่อ่าแต่ดาวิดลุยก็สกัดไว้ได้ บุกมาอีกครั้ง จะทำยังไงทำยังไงฟิลิปเป้ลุยโอ้โห พักอกให้โจฮาร์ดรับสบายฮะโจฮาร์ดบอกโอ้ สบาย รับเบาๆโจฮาร์ดหวดไปหมดเวลาฮะ ต้องมาต่อเวลาพิเศษอีก ครึ่งละสิบห้านาทีนะฮะ สุดมันฮะ คู่ชิงชนะเลิศก๊อกเนื้อครับนะฮะ หลังจากที่แข่ง ทราบผลว่าใครเป็นแชมป์เราจะทำการแข่งบอลลีกเลยนะฮะ ซึ่ง ตารางได้ออกมาแล้วนะฮะเอามาชมกันต่อครึ่งหลังฮะ เลี้ยงเดี่ยวเลยฮะโรนัลโด เขาอ้างว่าเขาเปิดได้นะฮะไม่รู้ว่าเขาเติมทูซื้อหรือเปล่านะฮะ ดานิเอลอาเวส ไปทางด้านของ ดีนาตาเล่นะฮะที่ลงมาแทนของทางด้านของเซซุสนาบาส อาเวสไปที่ดีเอโก ดีเอโกไปทางด้านของ ฮวนมาต้าฮวนมาต้าเจ้าหวดไหมโอ้ยติดแมงกะลา ยังได้ทุ่มต่อ ดีนาตาเล่ ยังไม่รู้ว่าจะทุ่มให้ใครดี วิ่งมาละดานิเอลอาเวสดานิเอลอาเวสโอ้โหถูกตัดได้เอาก็ยังได้อยู่ดีเอโก โดนตัดได้ จ่ายให้ทางด้านโรนัลโดแต่ดาวิดลุยมาช่วยประกัดสกัดไว้ได้เลวานดอฟสกี้เลวานดอฟสกี้ซัดจังหวะนี้โอ้โหโดนเซฟไม่ได้ซัดอีกทีชนขานะโอ้โห มาแล้วก็หวดทิ้งมาเลยฮะโอ้โห ยังกดดันต่อเนื่องฮะหำเลยฮะตอนนี้เรียกว่าหำ หำมันโอ้โหเอต้องหวดดีโอ้โห สกัดเอาไว้ได้โอ้โห สวินดอนเตะพลวันฮะตอนนี้แหม เตะ ไปข้างหน้าอย่างเดียวฮะไม่สนใจในทั้งนั้นแล้วฮะโอ้โห โดนหำขนาดหนักฮะทางด้านสวีเดน แต่ก็ยังไม่คมนะฮะทางด้านของเบรเดเบเมน ถ้าเกมยังเป็นอย่างนี้นี่โอ้โหผมคิดว่า ต้องดวลจุดโทษกันแน่นอนฮะอ้าวอ้าวเอโต้จะโชว์ skill อีกแล้ว ฟิลิเป้ลุยส์เอาแห่ฮะฟิลิเป้ ลุยส์แห่ฮะ โรนัลโด ตาโอเล่ตาโอเล่โดนเตะล้มไปได้ฟาวล์ฮะ ราคิติชปั่นลูกนี้ก็เข้ามือโจฮาร์ดรัสบาย หวดโจฮาร์ดมงออกมายังได้บอลอยู่อ่าฮะ โอ้โหจ่ายไปทางด้านของมาคิซิโอมาคิซิโอ ถูกดานี่อาเวสสกัดไว้ได้แทงมาให้ทางด้านดีนาตาเล่ดีนาตาเล่ก็ยังไม่ผ่าน มาคิซิโอจ่ายให้ตาเล่โอ้แต่ก็ถูกตัดได้เดโก้ ไปที่มาคิซิโออีกครั้งโอ้ยบอลเร็วเหลือเกินตอนนี้ดีเอโก้แทงให้ทางด้านเอโต้เอโต้กระชากไปแล้วฮะเอโต้จ่ายไปทางด้านเลวานดอฟสกี้เลวานดอฟสกี้วิ่งมาซัดโอ้โหโรเบโตปัดไว้ได้ฮะโอ้โหเสียดายเหลือเกินทอมแมงสาบถึงกับหัวเราะฮ่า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 เลยฮะ โอ้โหไอโอดก็คู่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 นะฮะ ไม่มีดวงถือว่าไม่คมฮะได้ลูกมุมฮะเบเมน นาทีที่หนึ่งร้อยสิบแปดแล้วฮะตอนนี้มงสกัดออกมาเอาแล้วฮะจะสวนกลับแล้วฮะทางด้านของสวินดอนสวินตาโอเล่ได้บอลแทงมาให้ทางด้านของปาลชิกปาลชิกลากเอาแล้วฮะหลุดไปแล้วครับปาลชิกหยุดรอนิดนึงไม่รู้จะหยุดรออะไรฮะแต่ว่าเข้ามาบีบแล้วกองหลังทางนั้นกองหลังไปได้ไปเล่นโอ้โหฟิลิเป้ลุยฮะมาจิ้มออกไปได้ มาชมลูกมุมลูกนี้ฮะ จับตาดูให้ดีฮะ โยนไปลูกนี้โรนัลโดมงเรียบร้อยแล้วโก โรนัลโด โมงได้มันเหลือเกินฮะลูกนี้โอ้โหไม่มีใครประกบทางด้านของโรนัลโดเลยฮะโอ้โห ดิเอโก้ก็มาไม่ทันฮะ แถมยังตัวเล็กอีกต่างหากลูกนี้โยนพอเหมาะพอเจาะเหลือเกินฮะนาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบพอดีฮะโอ้โห หมดโอกาสแก้ตัวแน่นอนฮะสำหรับเวเดอร์เบเมนโอ้โหเอโต้ล็อกไปล็อกมาล็อกเล็กล็อกเล็กจ่ายให้เลวานดอฟสกี้โดนเตะนิดนึงหมดเวลาการแข่งขันนะโอ้โหเจ็บปวดเหลือเกินฮะทางด้านของเวเดอร์เบเมนอือหือบอกแล้วฮะบาปมันตวยตันนะฮะบาปขบหัวนะฮะคราวที่แล้วก็ยิงทางด้านของเซอร์เซดัตนะฮะนาทีสุดท้ายนะฮะตอนนี้มาโดนรอบชิงแกนในเหลือเกินนะฮะโอ้โห ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทางด้านของสวินดอนนะฮะคืนนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมผม สวัสดีครับ